วัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดเทพสัตตาจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกันนะครับ นำมาให้ชมกันสองเล่ม ก็จะมีที่เป็นด้ามงาฝักไม้แบบนี้เล่มหนึ่งแล้วก็อีกเล่มก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ชมไปทีละเล่ม สวยทั้งสองเล่มเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากเล่มที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้ก่อนนะครับ เล่มนี้ความยาวด้ามรวมฝักเขาเนี่ยจะเป็นขนาดที่กระทัดรัดดีก็คือจะประมาณ เก้านิ้วครึ่งนะครับ เกือบสิบนิ้วเหมือนกัน เฉพาะใบมีดของเขาจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะครับ เป็นขนาดพกพาที่กำลังดีมากเลย ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะครับ จับเต็มไม้เต็มมือดีเป็นด้ามไม้ฝักไม้ เก่าแก่สวยงามมากๆเลยครับ กันกับแหมเขาเนี่ยจะเป็นทองฝาบาทนะครับ เก่าสวย ไม้เก่าแห้งสนิทดีมากเลย จากนารายณ์หลวงพ่อเดิมหายากนะครับ <coughs> ไม่ค่อยมีที่สวยๆแบบนี้เท่าไหร่ นานๆจะได้มาสักทีหนึ่งนะครับ <coughs> ดูความงดงามของใบมีดเขาได้เลย ความลึกของลวดลายนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ใบมีดก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้าง เป็นเรื่องปกติของ <coughs> มีดเก่านะครับ สวยงามมาก จากนารายณ์ช่างสอนนะครับ น่าจะเป็นช่างสอนทั้งสองเล่ม ลายนี้ช่างสอนเป็นช่างสอนให้เป็นคนคิดค้นขึ้นมา แต่ว่าช่างที่ตีเนี่ยจะมีหลายคนนะครับ สวยงามมาก ความเก่าของเหล็กเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ เขาจะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานได้ดีกว่าด้ามงาฝักงา หรือด้ามงาฝักไม้นะครับ ใช้แบบลุยๆได้จะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ ความแห้งของข้างนะครับ ทำออกมาได้ดีมากเลย เก่าแห้งปิดสนิทดี สวยงามมากนะครับ หนึ่งเล่ม ต่อมาเล่มนี้เป็นด้ามงาฝักไม้ เล่มนี้เมื่อวานได้นำลงให้ดูนะครับ ก็นำมาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งเผื่อใคร <coughs> อยากเห็นมุมอื่นๆบ้างนะครับ เล่มนี้ขนาดความยาวเขาก็จะสั้นกว่าเมื่อกี้เล็กน้อย ความยาวจะอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็ ห้านิ้วนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ เป็นมีดสองกษัตริย์นาคเงิน ดูความเก่าของงานะครับ ฉ่ำสวยมีร่องรอยการแตกลายงาชัดเจนสวยงาม สุดยอดเลยครับ เก่าแท้ถึงยุคดูง่ายมากเลยครับมีดเล่มนี้ ด้ามงาฝักงาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่ได้แพ้กับด้ามงาฝักงาเลยนะครับ สวยมาก ข้างในใบมีดก็จะเป็นเหล็กออกสีดำๆแบบนี้ ความชัดของร่องมีดนะครับ ลายชัดร่องลึก ทุกอักขระทุกตัวอักษร สวยงามมาก ใครอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ มีดหมอจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ความเก่าของข้างนะครับ แห้งแน่นแกร่ง สนิทไม่มีโยกไม่มีคอนเลย เล่มเดียวครบครับ พุทธคุณดีครอบฟ้าครอบจักรวาลนะครับ มีเล่มเดียวก็ถือสุดยอดแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหลายเล่ม จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามงาฝักไม้หรือด้ามงาฝักงาก็ดีนะครับ พุทธคุณดีเยี่ยมเหมือนกันหมดเลยครับ ครอบฟ้าครอบจักรวาล ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันจากอาคุณไสยมนต์ดำ ลมเพลมพัดนะครับ ใช้ทำน้ำมนต์ได้ดีมากเลย เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ได้ ก็ฝากไว้สองเล่มนี้นะครับ เป็นจักรนารายณ์ทั้งคู่ เก่าแก่สวยงามมาก ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ